คลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกของตัวผมเอง ไม่แนะนำให้ทำตามอย่างเด็ดขาดนะครับ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราอยู่กันใน Emoji Riches นะครับผมหรือหรรษากับเหล่า Emoji นะครับผมทรัพย์สมบัติอะไรพวกนั้นได้ครับผมนะฮะวันนี้เราจะ bet ละ 16 นะครับผม bet 16 เราไม่รู้ว่ามันจะไปรอดหรือจะล่วงจะรอดจะล่วงก็ขึ้นอยู่กับตอนนี้แล้วละครับ กดเลยครับไม่พูดแล้ว เทอร์โบไปเลย มันทำให้ไวขึ้นนะเทอร์โบฮะปึ๊บนี่ ปึ๊บมา นี่ เริ่มมาก็เอาก่อนเลยเริ่มมาก็เอาก่อนเลยว่ายังไงได้เท่าไหร่คูณ8แบบ 1,958.40 ครับมาครับเริ่มต้นมาก็ยังไงก็เฮงแน่นอนครับ เฮ้ย เวอร์ เวอร์ มันจะต่อเนื่องกันไปหรือเปล่ามันต่อเนื่องเกิน 470.40 นะครับผมโอ้โห โอ้ยเห็นแล้วใจหายเลยหมุนธรรมดากันไม่ต้องเทอร์โบแล้ว หยุดการเทอร์โบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ <laughs> จริงๆเทอร์โบมันทำให้แค่ให้เร็วขึ้นเฉยๆนะครับจริงๆ 6.4 ปึ๊บ ปึ๊บ เบียร์ว่าไงครับเบียร์มาเพิ่มเปล่าเฮ้ยได้ไวน์เพิ่ม ปึ๊บมาเบียร์เพิ่มแก้ว ปึ๊บไปเบียร์มา เอ๊บยังได้อยู่ ยังได้อยู่โอ้โหแต่ไวน์เต็มจอเลยอะไรวะเนี่ยโอ้ย โอ้ย เท่าไหร่วะเนี่ย คูณ10 1,920 โอ้ my god นี่มันรายการ นี่มันรายการ นี่มันไม่ปกติแล้วเนี่ย เฮ้ยเวอร์ เวอร์ วันนี้ดวงมาจริงๆครับผมพูดเลยว่าดวงผมโคตรมา ปกติแทบไม่เจอเลยครับวันนี้มาจริงๆครับ 1,216 อะเด็ก วันนี้โคตรมาบอกเลยวันนี้โคตรมา ใครจะมาเท่านี้อีกไม่มีแล้ว นี่อ่ะเอาดิอย่าง combo อ่ะ combo ต่อไปอ่ะ เอาดิอ่ะมาดิอ่ะวันนี้โคตรมาบอกเลย อ่ะดูดิวายรัวๆอะไรมันจะขนาดนั้นอ่ะใช่ไหม ดูซิว่าวันนี้จะไปถึงเท่าไหร่ คูณ10เข้าไป 1,088อ่ะตอนนี้กลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วอ่ะอ่ะ เอ้ยวายอีกแล้ว นี่ วายเพิ่ม เฮ้ย ไปคูณ4ลงไป96นะครับผมตอนนี้อยู่ที่ 6,900 แล้วนะวายครับ ระเบิดไหมลง ระเบิดมาอีกไม่แถวโอ้ โอ้ <coughs> โอ้ย มา เอาดิ เออ อ่ะ วายอีก อ่ะ มา ระเบิดมาเพิ่มอีก โอ้โห ระเบิดบึ้มบ้ามแน่นอนครับงานนี้ เปิดเข้าไปครับผม แบบไม่ต้องคิดอะไรเลยอะวันนี้คือ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมาเยอะขนาดนี้นะ เพราะปกติไม่ค่อยมานะครับผม จากคลิปที่เคยเล่นมาก่อนนานี้นะฮะ มันก็มาน้อยจริงๆครับ รอบนี้มาแบบ 1,152 นะครับผมโอ้ย ตาย ตายแล้ว ตายแล้วทะลุหมื่นแน่นอนครับวันนี้ เนี่ยแบบมันเป็นใจสุดๆอะไอ้ปะเออ เนี่ย เออ 25 ไปครับ scatter จะมาไหมนะ scatter จะมาไหมนะ นี่ น้องจิ น้องจิ ไปคูณ4ลงไป 25.60 นะครับ ปึ๊บไปโอ้ย คูณ4ลงไป 51.20 นะครับผม เฮ้ย มีแวว เฮ้ย มีแวว โอเคเท่านี้แหละคูณ2ไป 19.20 ครับ อุจิเนี่ยออกบ่อยนะ อุจิกับเบียร์ออกบ่อย แต่ว่าหน้าคนยิ้มไม่ค่อยออกอ่ะ อยากได้เหมือนกันนะ อยากรู้ว่าได้เท่าไหร่ไง แน่ว่ามันจะมีหน้าหัวใจอะไรเงี้ย scatter ก็ไม่ค่อยออก มา ไปครับ คูณ8อีกรอบหนึ่ง 1,920 นะครับผม โอ้ย มันแบบ มันบึ้มบั้มซัมเบ้มากจริงๆนะฮะ ตอนนี้ก็ 10,000 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไม่เคยได้เยอะขนาดนี้มาก่อน โอ้ย แจ๋ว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  เฮ้ย มาครับ ไปครับ เอ๊บมีไหม มีไหม มีไหม มา มี ไม่มี หรือเปล่า ไม่มี มีไหม อุ้ย นี่ มาอีกเซตหนึ่ง มาอีกเซตหนึ่ง มา มาอีกเซตหนึ่ง มาเลยจ้า ทั้งจอเลยจ้า คูณสี่เลยจ้า 364.80 นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมกับ Emoji Riches หรือทรัพย์สมบัติของ Emoji นะครับผมเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรเราติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ